เปิดโต๊ะคุยค่ะ วันนี้อย่าลืมเลยทีเดียวนะคะสำหรับแฟนๆละครทางช่อง สาม แรงตะวันนะคะ มีคุณผู้ชมค่ะก็ฝากคำถามของเรามาตั้งแต่เมื่อวานเลยทีเดียวที่ Facebook Fanpage ของโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็สามารถที่จะฝากคำถามสดๆเลยนะคะ ผ่านทาง Facebook Live ของเราได้นะคะ นักแสดงที่จะมาพูดคุยกับเราวันนี้ค่ะฝน
ค่ะพี่อ้ำอธิชาตินะคะอุ๊ยคุณสุริเยน
ค่ะ
โหดเดือนทิบเอ้ยโหดดิบเถื่อนสิจริงๆนะคะแล้วก็มีชิปปี้ซีรินแล้วก็พีทพัชระค่ะฝากคำถามกันเข้ามาได้นะคะแต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกับพวกเขาค่ะไปชมกันก่อนเลยว่าแรงตะวันเนี่ยดำเนินมาถึงตอนไหนแล้วค่ะแรงตะวันละครดราม่าเข้มข้นผลงานของผู้จัดไก่วรายุทธกำกับการแสดงโดยนายสรัสวดีนำแสดงโดยอ้ำอธิชาติรับบทสุริเยนหรือภูเป็นคนขลึมโมโหร้ายถ้าคิดว่าถูกคุกคามก็จะโต้กลับอย่างรุนแรงเพราะมีปมตั้งแต่เด็กๆ
ค่ะ
ฉันจะลากคอพี่ชายเธอมา แล้วฉันก็จะทำให้มันเจ็บปวดอย่างสาสม
ชิปปี้ซิรินรับบททานตะวันหรือเคสหญิงสาวสวยเฉี่ยวมีเสน่ห์มั่นใจในตัวเองไม่เกรงกลัวอิทธิพลสู้ไม่ถอย
ฉันไม่เคยอยากได้เงินสักบาทเดียวของพี่สุรี ฉันไม่เคยอยากได้เลยเข้าใจไหม
พีทพัชระรับบทวิสุทธ์หนุ่มนักเรียนนอกเจ้าสำราญเจ้าของไร่ปลายฟ้าแอบรักทานตะวันตั้งแต่แรกเห็น
เพื่อนคุณทั้งน่ารัก นิสัยดี ผมมันจะจีบเพื่อนคุณ
ออมสุชารับบทเพนสิริลูกสาวคนจีนเพื่อนสนิทของทานตะวันนิสัยโกโก้ร่าเริง
เสนอมาได้ กล้าเนอะหล่อแทบจะอยากชวนไปจดทะเบียนสมรสเดี๋ยวนี้เลยอะ
เด็กชายชาญคามินชยางกูลรับบทน้องพีทลูกพี่ชายของทานตะวันอ่อนแอโตในครอบครัวที่แตกแยก
ปล่อยพี่ไปนะครับหนูอยากหาเพชร
ออกอากาศเพียงแค่สี่ตอนแฟนละครก็พูดถึงว่าเข้มข้นกระชับเร้าอารมณ์ โดยเรื่องราวดำเนินมาถึงตอนที่สุริเยนให้ทานตะวันอยู่ที่ภูทับดาวเพื่อดูแลหลานทานตะวันยอมเพื่อเป็นตัวประกันให้พี่ชายเพนสิริต้องแกล้งเป็นแฟนรักกันจีจากับวิสุทธ์ต่อหน้าป๊าป๊ามาม้าสุริเยนเจ็บปวดเมื่อหลานชายเรียกเขาว่าปีศาจ
ปีศาจ
ดำเกิงลอบยิงสุริเยนแต่พลาดสุริเยนหาเรื่องให้ทานตะวันไปทำงานที่ไร่สุริเยนรู้ว่ามือปืนตัวจริงคือดำเกิงแต่ดำเกิงก็หนีไปได้อีกติดตามว่าความดิบเถื่อนของสุริเยนจะดำเนินไปอย่างไรในละครแรงตะวันออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสเวลา สองทุ่มยี่สิบนาทีทางช่องสามและช่องสามสิบสาม
ค่ะทุกวันพุธแล้วก็วันพฤหัสบดีนะคะก็คุณผู้ชมเองก็ต้องเรียกว่ารีบกลับบ้านกันเลยทีเดียวค่ะ เพื่อจะรอดูแรงตะวันนะคะวันนี้ค่ะทีมนักแสดงจากละครเรื่องนี้มาพูดคุยกับเราในช่วงของเปิดโต๊ะคุยนะคะสวัสดีค่ะพี่ภู
สวัสดีครับพี่แหม่มครับสวัสดี
สวัสดีค่
สุริเยนนะ
ครับสวัสดีครับ
ะ
คะชิปปี้แล้วก็พีทพัชระด้วยนะคะค่ะละครเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่ากระแสเนี่ยดีมากเลย รู้สึกดีไหมคะ <laughs> เพราะว่าเวลาละครออกตอนแรกเนี่ยเชื่อเลยว่าผู้จัดแล้วก็นักแสดงทุกคนเนี่ยคอยลุ้นนะว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้เนี่ยจะรู้สึกยังไงกับละครที่
ครับ
จะชอบไหม
ออนไปตอนแรกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ คือจริงๆนะถามว่าดีไหมคือมันก็ดีดีจนน่าตกใจครับในในวีคแรกสำหรับละคร แล้วก็ต้องเอ่อดีใจกับทางทีมงานด้วย เพราะว่าในเรื่องนี้เนี่ยเราก็ใช้เวลาถ่ายทำแล้วก็ค่อนข้างลำบากกันมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ก็เรียกว่าชื่นใจกันตั้งแต่เทปแรกเลยอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คืออ้ำอยู่ในวงการนี้มานานแล้วยังคงตื่นเต้นไหม
เดี๋ยวก่อนนะ
กี่ปีนะครับพี่อ้ำ
แปดสิบห้าปีในวงการบันเทิงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
คือคือเวลาเวลาละครมัน
ก็
on air ตอนแรกแบบนี้ใช่ไหมคะเราเรารู้สึกยังไงอะ
ครับ เอ่อจริงๆเป็นเรื่องเรื่องแรกเลยก็ก็ว่าได้ที่กระแสดีตั้งแต่วันแรกเลยเพราะปกติละครก็จะมีการแบบ
อื ม
ค่ะ
คือช่วงแรกๆคนดูอาจจะแบบเอ๊ะยังไงสนุกหรือเปล่าค่อยๆดูตามไปเรื่อยๆจนกลางเรื่อง
เออเออเออ
แต่ว่าเนี่ยมาตั้งแต่วันแรกตั้งแต่เทปแรกเลยครับ
ใช่และจำได้ว่าพอวันพฤหัสบดีวันนั้นเนี่ยนะคะต้องถ่ายทอดสดฟุตบอลยูโร
ครับ ครับ
อ่
ครับ
ละครเรื่องนี้งดออกอากาศเรา
า
ครับ
ก็เสียวๆเฮ้ยคุณผู้ชมจะจำกันได้ไหมปรากฏว่า
ครับ
คนดูกระวนกระวาย
ในโลกโซเชียล ในโลกโซเชียลบอกว่าตั้งตาคอยรอดูเลยอะนะคะเออ
ครับ ใช่ใช่ครับเราก็ต้องตอบคำถามว่าคือคนก็จะเสียดายว่าเอ๊ะทำไมไม่ออนต่อกันเอ่อบอลยูโรมาเดี๋ยวเขาจะรอดูพุธพฤหัสหน้านะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ชิปปี้เองคนชมมากเลยทีเดียวหลายคนบอกว่านี่เป็นการแสดงเรื่องแรกหรือเปล่าเราต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องแรกถูกไหมคะ
ค่ะ
ค่ะนี่คือเรื่องที่สาม
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าสองเรื่องเรื่องแรกคือเรื่อง
เอ่อ The Sixth Sense ค่ะใช่ค่ะ
Sixth Sense ใช่ไหมคะเรื่องที่สองคือสุดแค้นแสนรักแต่เรื่องนี้ปังมากเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
<laughs> บังมาก
ค่ะเป็นเพราะอะไรคะชิปปี้คะ
ก็ ก็ขึ้นเป็นนางเอกเต็มๆเรื่องแรกค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่า feedback ดีมากนี่เป็นเพราะอะไรคือเราเราแบบทำการบ้านหรือว่ามีใครช่วยเราหรือว่าเรารู้สึกไงกับบทบาทนี้คะทานตะวัน
อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องแรกก็ไม่ได้แบบ main ขนาดนั้นไม่ได้เป็นนางเอกเรื่องที่สองก็อยู่แค่
อืม
part ท้ายๆแต่ว่าเรื่องนี้เราเป็น main ทั้งเรื่องอะค่ะ
อืมแต่
ค่ะ
มันก็
สังเกตดูว่าเวลาชิปปี้พูดจริง ๆ แบบนี้กับเวลาพูดในละครนี่ต่างกันเลยนะ
ค่ะ
เพราะในละครจะดูแบบหืมฉันแบบว่ามั่นใจฉันสามารถแบบยืนจ้องหน้าคุณสุริเยนแล้วก็พูดเปล่าเปล่าเปล่าใส่เขาได้นะ
มั่นใจ แรง เออ
ใช่
มันต้องแบบว่าฮึบตัวเองยังไงบ้างเวลาเข้าฉากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเวลาอยู่กองก็จะมีแบบพี่ๆที่แบบชิปปี้อย่าพูดเป็นชิปปี้เพราะเวลาเข้าฉากเดี๋ยวจะติดเป็นแบบชิปปี้เพราะว่าในเรื่องต้องเป็นผู้หญิงมั่นใจเวลาพูดจาก็จะต้องฉะฉานอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่าไหนลองพูดแบบทานตะวันในละครให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เออนี่ไง
นี่ไงนี่ไงบอกได้ค่ะมาเลยนะเออ
มาแล้วใช่ไหมคะ ขอสักสักประโยคนึง ต่อบทกับคุณสุริเยนก็ได้
ลืมบทกันหมดแล้วครับเพราะว่าบทในเรื่องบทยาวมากมันจะมีความซับซ้อนอยู่ค่อนค่อนข้างเยอะครับครับ
ใช่แต่แต่เราไม่เห็นไม่เห็นยิ้มเลยนะ
ครับ จริงๆจะมีก็ในช่วงตอนต่อไปก็ คือคนดูจะได้เห็นอีกมุมหนึ่ง
ใช่
ว่าคนที่มันโหดร้าย ใช้คำว่าป่าเถื่อนดีกว่าใช่ไหมครับเริ่มค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปก็คือจะโดนนางเอกเนี่ยเอาคืนด้วยการที่
เออ ค่ะ ค่ะ
โหดนักใช่ไหมแกล้งให้เป็นอีก
อา
character หนึ่งอะไรแบบนี้ครับ
เอออ่ะพอดูคู่นี้
อืม
ครับ
มันๆนะ
เออ
มา <laughs> มาดูคู่ของเอ่อพีทกับออมบ้าง
ครับ
นี่ก็แบบเปลี่ยนไปเลยนะ
น่ารัก มุ้งมิ้ง
แล้วก็
อันนี้คู่รักต่างวัยครับก็จะเป็นคู่รักต่างวัย
จุ้งจิงนะ ฮะ
ต่างส่วนสูงดีกว่า
ต่างส่วนสูง ต่างระดับต่างระดับ
เออคู่นี้ก็น่ารักแสดงได้แบบเคมีเขาเข้ากันมากเลยนะอืม
ก็เน้นเล่นมุกกันอย่างเดียวเลยครับคู่ผม
ค่ะ
เออ
ก็
มุกนี่เขาเขียนมาในสคริปต์หรือว่าเราใส่กันเองบ้างเพิ่มบ้างอะไรยังไง
สนุก มันปะปนกันนะฮะ บางทีพอเขาเขียนมาบางทีแล้วก็แบบ เอ้ย อันนี้ work อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็มานั่งเลือกเลือกกันอีกทีหนึ่งแล้วก็มาแก้แก้กัน
อืม
คือพีทก็ได้ใส่ความไร้สาระเข้าไปหลายอย่างให้นักผู้กำกับก็เลือกอะไรอย่างเงี้ยครับ
หน้ากองอีกที อ่าครับ
เออ
work ไงไร้สาระมัน work
อ๋อโอเคโอเค
เออแล้วกับออมยังไงปกติสนิทกันไหมรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่า
อืม
จริงๆรู้จักกันมาก่อนเล่นเรื่องนี้ประมาณแบบสองกว่าปีอะไรอย่างเงี้ยครับ
สองปีกว่า
สองกว่าปี
สองกว่าปี
สองปีกว่า
สอง
ก็เออ
สองปีก็
ปีกว่า
นั่นแหละ <laughs> สองปีกว่า รู้จักกันมาระยะหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็เลยแบบตอนตอนที่ก่อนจะเล่นเรื่องนี้เคยมีการคุยกันก่อนว่าแบบเอ้ยมีบทมันประมาณนี้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเอ้ยลองเล่นดูอะไรเงี้ย
เออ อ่า ก็เลยเข้ากันได้ดีนะรับส่งมุกพอดีมันต้องมีแบบอ่ะเติมบ้างอะไรบ้างอย่างที่บอกกันไปชอบ
ครับ
เออ
อะไรบ้างในบทนี้เพราะว่าโอ้โหต้องเป็นคนแบบ หนุ่มนักเรียนนอกเจ้าสำราญจาก ที่เคยเล่นก็จะเป็นเด็กนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า จริงๆตัวละครนี้จริงๆก็มีปมเยอะเหมือนกันคือ
เอามีกับเขาเหมือนกันเป็นเท้าแสนปมกันทุกคนเลยค่ะในเรื่องนี้
ใช่ อ่าตัวละครนี้ ปมเยอะทั้งเรื่องอย่างอย่างตัววิสุทธ์ก็จะมี
ชีวิตไม่ปกติครับ
อ่าครับอย่างอย่างสุริเยนเป็นปมแบบก็เกี่ยวกับครอบครัวเหมือนกัน
ครับ
อืม
จะมีความคล้ายๆกันอย่างตัวตัววิสุทธ์พ่อเสีย ก็จะก็จะมีความรู้สึกแบบ
อ่า
เก็บความรู้สึกเศร้าเอาไว้
อืม
โดยการใช้วิธีการแสดงออกโดยการแบบเฮ้ยเรา ไม่เราใช้วิธีการเล่นตลกแทน
อ่าเราไม่แคร์อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่อะไรแบบนี้
แต่ในเรื่องนี้เห็นพีทบอกว่าที่ชอบคือได้ได้รีดนม
อ่าครับวัว
นี่
นมควาย
ควายครับผม
นมควาย
<laughs> ได้อยู่กับสัตว์เยอะเลยครับผม
เอออ๋อก็จะเป็นแบบนี้มีปมเหมือนกันนะ
ค่ะ
ครับ
เออค่ะชิปปี้ค่ะชิปปี้เนี่ยคือพี่อ้ำเองเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเล่นละครเนี่ยเขาจะแรงมากแรงเขาเยอะอะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เวลามีเข้าไปในกองถ่ายทุกคนจะแซวเป็นเรื่องปกติสำหรับอ้ำเลยนะคะ
ครับ
เรารู้สึกยังไงบ้างเพราะเขาเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างจะ เล่นเล่นแรงอะนะคะเล่นส่งหรืออารมณ์อะไรแบบนี้มันเป็นมีมีผลดียังไงบ้างในด้านการแสดงของเราคะ
ก็ จริงๆแล้วเพราะว่าหนุ่มก็ไม่ไม่ยอมคนเลยแบบเนี้ยมันยิ่งทำให้หนุ่มโมโหเข้าไปใหญ่มันก็ทำให้หนุ่มยิ่งแบบในเรื่องเราต้องเกลียดเขามันก็ทำให้เรายิ่งเกลียดเขาเข้าไปใหญ่แบบเนี้ย
อ๋อเกลียดจริงเลยเกลียดจริง
เกลียดจริง
คือจริงๆเราจะมีการเช็คเลเวลกันก่อนคือถ้าในส่วนตัวผมจะเนี่ยเพราะว่าคือบางทีเรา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 ทำงานเราก็จะรู้ว่า
อ่าอ่ะ ค่ะ
นักแสดงหรือ partner ที่เข้าคู่กันเนี่ย
อ่า
เขาเขาสามารถรับส่งได้ประมาณไหนใช่ไหมครับแล้วก็คือเรารู้ว่าโดย
อื ม
nature เขาเป็นคนแบบไม่ไม่ยอมคนเป็นคนแบบจะมีอะไรที่แบบ
ค่ะ
ไม่ยอมให้ใครแบบอะไรที่ที่ข่มเหงเขาเพราะฉะนั้น ในการส่งอ่ะเราก็จะมีให้เขารู้สึกตามไปด้วย
อ๋
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขา
อืม
อ
เป็นคนค่อนข้างมีปฏิกิริยาตอบรับทางร่างกายที่
อ่า
ทำเกิดอะไรขึ้นกับเขาปุ๊บเขาจะแบบ
โดยอัตโนมัติเห
อันนี้โดยอัตโนมัติ
ฮึบขึ้นมาเลย
รอคะ
ใช่ซึ่งมันก็จะเป็น
ใช่ไหม
character ของของนางเอกในเรื่องอยู่แล้วที่แบบเป็นคนไม่ยอม
ทานตะวันเออ ค่ะ
หลายๆฉากที่อย่างเช่นบางทีเห็น ว่าว่าจับแล้วล้มไปจริงๆมัน เราปล่อยแรงไปหน่อยล้มเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นก็จะแบบก็ cut หรือว่าอาจจะแบบ
อ่า
อ๋อ
แต่นี่เขาลุกเด้งขึ้นมาเล่นต่อ
เออใช่อยู่ฉากหนึ่ง
มันก็เลยได้เป็นความธรรมชาติของตัวละครที่มัน
อ่า
ซึ่งตรงนี้มันมันหายากมันมัน
อ๋
อืม
มันต้องเกิดจาก
อ
จากเอ่อเขาเรียกว่า nature ครับใช่
ค่ะ
เออก็
ไหมครับพี่
ค่ะ
เขาแข็งแรงเขามีเทรนเนอร์ดี
ครับ
ใช่เพราะมีมีอยู่ฉากหนึ่งพี่เห็นนะว่าอ้ามผลักไปปุ๊บเขาก็เด้งขึ้นมาทันทีเลยนะไม่มีแบบว่ารอย
เออ
ครับ
ต่อที่คัดเลยเหมือนกับว่าเป็นอัตโนมัติของเขา
ครับ
อ๋อนี่ก็คือยิ่งส่งให้งานละครที่ออกมาเนี่ยมันดูแบบสมจริงสมจังมากยิ่งขึ้น
อืมค่ะ
ครับ
นะคะมีคำถามค่ะเราก็ได้ตั้งคำฝากคำถามไว้ในแฟนเพจของทางโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะเพราะว่ามีหลายๆคนค่ะอยากที่จะทราบเบื้องหลังการทำงานนะคะเรื่องแรงตะวันนะคะก็
ครับ ครับ
มีถามคำถามขึ้นเลยนะคะนี่ถามชิปปี้ถ้าชิปปี้เจอคนแบบสุริเยนในชีวิตจริงเนี่ยจะมีวิธีรับมือยังไงคะ
ชิปก็คง ไม่เจอเขาอีกอะพยายามหลีกเลี่ยง
อ๋อนึกว่าจะแบบโหก็ต้องสู้ก็ต้องใส่ไปเต็มที่เหมือนกันอ๋อไม่ใช่ก็เรียกหลีกเลี่ยงการเจอไปเลย
คือถ้า คือถ้าเกิดว่าเจอแล้วมันจะต้องสู้ตอนนั้นมันมันก็คงไฟอะค่ะ
อ๋อ
ก็คงไม่ถ้าเกิดว่าเขาแรงมาแล้วก็คงแรงกลับแต่ยังไงเป็นผู้หญิงมันก็ต้องแพ้อะเนาะ
อ๋อแต่เรื่อง
อืม
อืม
นี้เนี่ยนะคะเราเห็นว่าตัวของทานตะวันเองเนี่ยเขาเนี่ยคือแน่นอนคนเราพอเจอกันครั้งแรกเจอตัวสุริเยนใช่ไหมคะสุริเยนเขาแบบว่ามีปมเราก็ไม่รู้นี่ปมเขาคืออะไรแต่นิสัยเขาเนี่ยแข็งกร้าวมาก
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เถื่อนมากดิบมากอะไรประมาณนั้น
ขอบคุณนะครับที่ชมครับพี่หอยครับขอบคุณครับ
<laughs> ว่าเป็นปฏิกิริยาของผู้หญิงเลยก็ต้องไม่ชอบถูกไหม
ครับ
อ่า
แต่ว่ามันมีเรื่องราวที่ต้องทำให้เกี่ยวพันกัน
ครับ
แล้วตัวเราเองก็เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีการใคร่ครวญนะคืออ้าว
ใคร่ครวญ
ใคร่ครวญว่าทำไมคนรอบข้างบอกว่าดี
เขาน่าสงส
อ๋อครับครับ
เขาน่าสงสารอ้าวแล้วทำไมที่ฉันรู้มาเห็นมากับตาเนี่ย
ารเออ
ครับ
ทำไมมันดูเถื่อนอย่างนี้
เออก็อยากจะพิสูจน์นะ
ครับ
เออ
อืม
นะคะพี่ว่าอันนี้มันเป็นความแบบพอเราดูเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่ามันยังมีช่องว่างที่ทำให้เราเนี่ยได้ ศึกษานิสัยคนนะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะอ่ะมีคำถามใน
ไอ จี มาอีกค่ะ บอกว่าพีททำงานกับออมเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เราถามไปแล้ว แต่มีอะไรสนุกสนุกเล่าให้ฟังไหมคะ
ที่นี่อ่า
จริงๆเขาเป็นคนจริงจังกับการทำงานมากครับ คือก่อนถ่ายบางบางซีนอย่างเงี้ยเราถ้าถ้าเกิดว่าวันนี้มีซีนที่ต้องแบบจริงจังมากๆเราก็จะโทรคุยกันก่อนแบบเฮ้ยเราอ่านแล้วเรา
ค่ะ อ่า โอ้โ
โอ้
อยากเล่นเราจะเล่นแบบนี้ดีไหม
ห
อ๋อที่ถ่ายนี่โทรคุยกันแล้วเหรอครับ
ทำ อ่าใช่แบบเตรียมกันก่อนไงว่าแบบเอ๊ะจะเล่นแบบนี้ดีไหมเราคิดว่าเป็นแบบ
อืม ครับ
เออ
นี้อะไรอย่างเงี้ยบางคนจริงจังเวลาทำงาน
อ๋อพี่อ้ำยังทดสอบน้องชิปปี้ก่อนเลยว่ารับแรงกระแทกได้แค่ไหนใช่ไหม
ครับ คือก็จะถามเขาก่อนเนี่ยว่าเออเจ็บหน่อยนะ
เออ อืม
อืม
ทนไหวไหมใช่ไหมครับเพราะว่าจริงๆการปะทะอารมณ์กันเนี่ยมันบางทีเมื่อ
ค่ะ
inner มันมา มันก็พยายาม control กันอยู่แหละเพียงแต่ว่า
อ่า
บางอย่างมันมันมันก็อาจจะควบคุมไม่ได้ก็มีครับ
ควบคุมไม่ได้นะอ่ะถ้า
แต่เขาก็บอกว่าทนไหว
อืม
ถ้าอย่างนั้นมีคำถามใน
ค่ะ
ไอ จี อีกเหมือนกันบอกว่าในเรื่องพี่อ้ำนี่ดุเดือดมากตัว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จริงโหดซาดิสแบบนี้ไหมคะ
จริงๆไม่เลยครับจริงๆเป็นสายแบ๊ว สายแบ๊ว
นี่นี่นี่ชิปชิป
ใช่เหรอ
<laughs> สายมุ้งมิ้ง
ดูไม่มีใครเชื่อเลยอ่ะ
ตอนแรกพี่ไก่เนี่ย ติดต่อละครมาบอกว่าเป็นละครรักโรแมนติกใช่ไหมครับ
เออ ค่ะ
ฮะ
เราคิดว่าถ่ายไปตอนตอนต้นเรื่องคิดว่าจะแบบสักประมาณหนึ่งที่จะแบบโหดร้าย
อ่า
ไปไปมาก็ ครึ่งเรื่องครับมีแอคชั่นเพิ่มเติมมีนู่นมีนั่นเต็มไปหมดเลยก็เลยกลายเป็น ความซาดิสที่มัน มาเรื่อยๆครับ
อา
เออ
อืม
คือเรื่อง
พี่นายพี่นายใช่ไหม
จริงๆพี่นายซาดิสนะครับเป็นผู้กำกับที่ซาดิส
เออ
มาก
เออ
คือหลายๆครั้งที่ผมบอกว่าพี่นายคือเราซ้อมเบาๆให้ดูก่อนใช่ไหมครับ
มาก อืม
เออ
พี่นายจะมากระซิบผมว่าพี่อ้ำพี่ขออีกนิดได้ปะ
อืม
ผมบอกพี่นายถ้าอีกนิดเนี่ยซาดิสแล้วนะ
อืม
เออ
เออพี่เอา <laughs> ไม่เอา
พี่เอา อย่างฉากไอ้ยกสูงๆนั่น
อาๆๆ
ตอนแรกยกแค่นิดๆเห็นตอนซ้อมยกนิดเดียวเองแต่พอแสดงจริงที่ออกอากาศไปโอ้ยกซะสุดแขนเลย
ครับ ก็นั่นคือเสนอพี่นายไปคือถ้าผู้กำกับไม่ซาดิสเขาก็คงไม่ซื้อใช่ไหมครับ
อ่า อ๋อ
แต่นี่พี่นายซื้อไงครับพี่แหม่ม
คือซ้อมให้ดูว่ายกเบาๆก่อนแล้ว
อ๋อ
ใช่
อ๋อบางทีผู้กำกับเขาอาจจะดูจากเหมือนกับทางมอนิเตอร์หรือเปล่าทางจอนะว่า
ครับ
อืม
ถ้าอารมณ์ขนาดนี้มันอาจจะดูเบาไปแต่ว่าพอใส่เข้าไปในเอ่อดูทางมอนิเตอร์แล้วมันอาจจะได้พอดิบพอดีอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือน overact ไหม
จริงๆเป็นนิสัยของผู้กำกับเขาด้วยแหละครับที่เขาก็เขาก็แอบสอบเข้าไปครับจริงๆ
อ๋อเหรอคะอ๋ออ๋อโอเค
ชิปปี้บอกไม่มี ไม่มีอะไรที่โอเวอร์เกินไปใช่ไหม
แล้วทำงานกับเอ่อน้องพีทน้องพีทเนี่ยนะเออเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเด็กไม่ใช่
พี่นี่เหรอครับ
อ้าวไม่ใช่สิ
ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่พีทนี่นะ
อ๋อครับ
น้องออมน้องออม
น้องพีทน้องออมน้องออมเนี่ยเออเป็นยังไงบ้าง
ก็น้องออมก็ก็น่ารักกันนะครับน้องออมเขาก็เรียกว่าโตกันในกองถ่าย
ทำงานกับเด็ก อืม
จากตอนแรกๆที่เขาก็จะแบบ
อืม
ยังพูดไม่ค่อยชัด
อืม
จนตอนหลังๆเริ่มพูดชัดขึ้นแล้วที่สำคัญก็คือเขาต้องร้องไห้ตลอดเวลา
ใช่
เออ
ใช่ไหมครับ
เขากลัวพี่อ้ำจริงๆไหมคะ
ตอนแรกก็ก็กลัวผมใช่ไหมครับเพราะว่าในเรื่องอ่ะคือเราก็ไม่อยากจะเล่นกับน้องเขามากๆเพื่อเวลาเขาฉากแล้วเขาจะคือเด็กอ่ะ
อ๋อ
คือเราอยากให้เขารู้สึกว่าเขาจะได้ทำงานได้ง่ายๆใช่ไหมครับ
กลัวจริงๆ อ๋อ
อืม
แต่หลังๆก็ ก็กลัวกลัวทุกคนก็จะกลัวผู้ช่วยผู้กำกับ
เออเออเออ
ซึ่งจะต้องเป็นคนคอยไป brief ให้เขาแบบ
เออ
อ่ะเดี๋ยวแม่จะกลับแล้วนะใช่
ร้องไห้นะ
เขาทำยังไงเวลาเขาบลีฟน้องออมให้ร้องไห้อะคะ
ก็จะแบบเหมือนกับเดี๋ยวแม่จะไม่อยู่นะเดี๋ยวพ่อจะไม่อยู่อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อให้บิวแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
และชิปปี้อะคะทำงานกับเด็กเป็นไงบ้างคะได้ต้องอยู่คู่กันตลอดเลย
หนูหนูโอเคมากแต่ว่าคือเหมือนน้องเขาก็พอเริ่มโตเขาจะเริ่มรู้เรื่องแล้วเขาจะก็จะมาพูดกับหนูว่าหนูขอลาออกจากการเป็นน้องพีชได้ไหมหนูไม่อยากร้องไห้หนูอยากมีความสุขอะไรแบบเนี้ย
โอ้โห
หลังๆมีแบบนี้นะครับ คราวหน้าน้องน้องออมจะไม่ให้คิวแล้ว
นี่
คือเขามองว่าเขาอ่ะควรจะต้องอยู่กับเพื่อนเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
บางทีบางวันหยุดไปก็ไปกับเพื่อนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เออแต่ยอมรับเลยว่าน้องแสดงได้เก่งจริงๆ
อ๋อ เฮ้ย
ครับ
ร้องไห้ได้แบบโอ้โหสะอึกสะอื้นแบบ
อืม ค่ะ
นะ
เรื่องนี้มีคนสงสารสุริเยนมากเลยสุริเยนมีอะไรจะบอกคุณผู้ชมไหมคะ
ครับ
สงสารเหรอคะ
คือ
สงสาร
จริงเหรอ
จริงๆ
จริงโอ้นั่นน่ะสิ
ยังจะต้องสงสารอีกเหรอในเรื่องนี้
จริงๆเนี่ยเป็นประเด็นที่ที่ที่มันสำคัญมากเลยคือตรงที่ว่า คนเขียนนิยายเรื่องนี้ก็เอามาจากเรื่องจริงตรงที่เด็กโดนทำร้ายใช่ไหมครับซึ่ง
อืม
เราจะมองว่าปลายปลายเหตุคืออาจจะเป็นคนที่ เป็นคนรุนแรงหรือว่าทำร้ายคนอื่นแต่จริงๆแล้วสาเหตุคือว่าเขาโดนทำอะไรมาเพราะฉะนั้นคนในสังคมที่เราเจอกันอยู่ปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเด็กเองก็แล้วแต่เพราะฉะนั้น
เถื่อนอืม ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นของเขาในวัยเด็กเนี่ยมันสำคัญกับชีวิตตอนโตมากเพราะฉะนั้น
การโตเป็นผู้ใหญ่นะ
คนที่เป็นอุปสรรคปัญหาให้กับคนอื่นเนี่ย เราควรจะต้องดูแลเขาตั้งแต่เด็กๆครับ
อ๋อ
อืมค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยการตัดต่อต้องชมเลยนะคะทีมงานเบื้องหลังเนี่ยดีมากเพราะว่าในขณะที่สุริเยนกำลังป่าเถื่อนหรือว่ากำลังแสดงอารมณ์แบบ
ครับ ครับ
ก้าวร้าวอยู่เนี่ยนะคะมันจะสะท้อนให้เห็นมันจะมีแบบว่า
ครับ
มันจะมี flashback กลับไปว่าตอนเด็กๆโดนทำอะไรมา
ค่ะย้อนกลับไปว่า ใช่แล้วมันทำให้เราเข้าใจตัวสุริเยนแล้วรู้สึกสงสารจริงๆนะคะอ้ามพี่สงสารสุริเยนมากเลยฝาก
ครับ
อืม
บอกเขาด้วยนะคะ
ได้นะครับขอบคุณมากนะครับ
อาชิปปี้ล่ะคะมีอะไรที่อยากฝากคุณผู้ชมบ้างจะได้เห็นอาเคสเป็นแบบไหนยังไงต่อไป
ค่ะ
คือจริงๆที่เราทำอะไรที่เราทนสู้กับเขาที่มาไฟเราเพราะเพราะว่าหลานของเราเรารักหลานเพราะว่าเราก็เห็นใจเราก็รักพี่สุรีที่เป็นพี่สาวฝาแฝดของ
อืม ค่ะ
ของพี่อ้ำค่ะ เราก็รักเหมือนพี่สาวเป็นเหมือนแม่อีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคเราจะต้องมาดูแลหลานเหมือนที่เหมือนช่วยแบ่งเบาภาระเพราะเราก็ไม่ไว้ใจเขาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ อืมอืมอืม อืมอืม
แล้วตอนต่อๆไปมันก็จะค่อยๆ คือเราก็คิดว่าโอเคเราเข้าใจเขามากขึ้นเราก็อยากช่วยื
อ ม
ให้น้องพีทกับเขาเนี่ยเข้ากันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ค่ะค่ะ
อ่ะน้องพีท
ครับ
<laughs> ในเรื่องก็แอบรักเขานะแอบชอบเขาแต่ว่าก็มีความมุ้งมิ้ง
ใช่ครับ
โอ้ทำไมกุ๊กกิ๊กกับออมเยอะจัง
ระหว่างคู่ เออ
คือในเรื่องตอนแรกให้เขาเป็นแบบเพื่อนเพื่อนเขาเป็นเพื่อนกันใช่ไหมเรากะจะเข้าทางเพื่อนไง
ค่ะ อ่
อ่
อ่าแต่
า
า
ไปไปมามาโดนเองเลยอย่างเงี้ยอืม
ได้เองนะมักจะเป็นอย่างนี้นะคะชีวิตจริงนะอยากจะฝากอะไรบ้างสำหรับคู่ของเราเป็นคู่ที่แบบเหมือนดับอารมณ์นะ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็สำหรับคู่นี้จริงๆยังมีอีกเยอะครับที่ที่ดูกันมาแรกๆนี่ยังน้อยๆ
อ่า ค่ะ
อ่าโดยเฉพาะวันนี้เดี๋ยวจะเริ่ม มามากกว่าเดิม
นี
ค่ะใช่
อ่า
่
แล้วใครที่เห็นสุริเยนไม่ค่อยจะยิ้มเนี่ยนะคะ เขาจะต้องแบบยิ้มแล้วมากขึ้น มีกุ๊กกิ๊กมากขึ้น เพราะว่าเขาต้องเป็นผู้ปกครองของน้องพีทต้องเอาชนะใจน้องพีทให้ได้
อ่า ต้องเอาชนะใจ
อันนี้จะเป็นความน่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะเพราะแฟนๆสายโหดของเจ้าพ่ออ้ำนะคะพลาดไม่ได้เลยทีเดียวเขาบอกว่าเนี่ยเป็นอะไรนะนักแสดงสายโหดที่เขาชอบกันมากเลยทีเดียว
ครับ
นี่เป็นคำชมนะ
อ๋อครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็ฝากติดตามกันนะคะแรงตะวันค่ะทุกคืนวันพุธแล้วก็วันพฤหัสบดีนะคะวันนี้ขอบพระคุณทั้งสามท่านมากเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่แหม่ม